ทักทายแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว
พีทไปเดี๋ยวผมอยู่เอง อยากได้พวงกุญแจพี่พีท กำไรไม่ได้ทำเองค่ะ อันนี้ใส่อะไรมานะพี่พีท
ไม่ได้ใส่ตัวมันถูกพันมาด้วยเนี่ย พันมาด้วยไอ้แรปหัวอาหารนะ
ไม่แรปแล้ว
แก ไม่แรปเดี๋ยวสีมันลอก
ไอตัวนั้นอะแรปห่ออาหารมาสีลอก
แล้วกิน นี่ไป
น่ารักมากตัวนี้ตอนแรกหนูคิดว่าตัวใหญ่กว่านี้ด้วยหนูเพิ่งเห็นพร้อมพี่พีทวันนี้เลยเนี่ย
มันอยู่ในถุงนี้ปะ
ใช่จ้ะ เพิ่งเห็นวันนี้ตัวจริงแบบเพิ่งเห็นวันนี้เลย
มีถุงนี้ไหมคะ
หมดแล้ว ห้องอากาศที่ติดตัวพี่พีก็ใส่เขาใส่จนติดค่ะ เขาใส่จนติด
อะไรหรอ
ที่คอพี่พีคืออะไร พี่พีที่คอพี่พีคืออะไร
ที่ฟอกอากาศครับซื้อมาตั้งแต่ช่วงโควิด แล้วก็เลยยังใส่
มันไม่ได้ห้อยพี่จุ๋มมันเป็นสร้อยคอน้อง นะ
เขาใส่ผมก็ได้นี่ไง
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยเล่นว่า
เขาใส่ผมก็ได้คุณบุ๋ม
เดี๋ยว พรุ่งนี้จะมาแกะเฟอร์บี้ตัวใหญ่ให้ดูนะครับ
นี่มาดูตรงนี้ นี่เห็นปะเขาร้อยใส่ผม
เขาไม่ได้ร้อยใส่ผมเขาติดผมน้องเฉยๆแต่นี่เขาร้อยเป็นข้อสร้อยคอน้องนี่ไง
ฮะ เอาเหรอ
บ้านของเล่น
เดี๋ยวพี่ต้องเอาเงินให้คุณบุ๋มค่าเนี่ยค่าของ1 2 3 4นี่เท่าไหร่25 25 50 79
ไป เขาคิดเลขทำไมเสียงดังเลย พี่จุ๋มเขาคิดเลขเสียงดังทำไมอ่ะ
140 9 140 158 บาท 258 บาท
ฮะ ไปหาของเล่นอะไรไม่ต้องหาแล้วเดี๋ยวปิดไลฟ์แล้วกลับมาเลยเด็กชายพีท เด็กชายพีทที่ไปหาของเล่นอีกแล้ว ยัง ไม่ใช่ความผิดฉันนะคะ ถ้าเขาจะไม่นอนใครก็ห้ามเขาไม่ได้
ทุกคน แกะตัวนี้ให้ดูดูไหมครับ
หนูมีแล้วหนูแกะแล้ว
หนูมีแล้วเหมือนกันเหรอหนูแกะแล้วด้วย
หนูมี2 ตัว
เอาหนูแกะทำไม
แล้วหนูแกะแล้วด้วย
แกะทำไม
โชว์ไปในบ้านไปแล้วเกะกะ วางข้างนอกเกะกะก็เลยโชว์ พี่แกะเหรอพี่แกะของหนูไหมล่ะ
เอาของหนูสิ
ทำไมอ่ะ
เอา มันแกะแล้วมันซ้ำอ่ะ
อุ้ย ถ้าเขาเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอะ ถ้าอย่างเงี้ย อันนี้เราขายเขาไหม
ไหน
ไอ้บู้เมื่อกี้สามสีอะ
เอ้าไม่มีแบงค์ย่อยด้วยซ้ำ
เราขายไหมล่ะเพราะในเมื่อเขากลัวซ้ำ หนูขายบู้ไหมพี่พีทซื้อบู้ดิ บู้เมื่อกี้สามสี ซื้อไว้ไงหนูขายละไม่หนูไม่เก็บแล้วหนูขาย
อ้าวนี่คือมีสามกล่องเหรอ
ใช่กล่องนี้ซ้ำเดี๋ยวขาย พี่พีทไม่ต้องหาของเล่นแล้วค่ะ
เบอร์พอทำเสียงสองอะ
หนูพูดอยู่ค่ะ ค่ะยังไม่พอตรงไหนคะ
บอกว่าไม่ต้องหาของเล่นแล้วครับ
พี่พีทคะหนูขายบูให้3 ตัว หนูไม่เอากำไรเลยสักบาท
ทำไมไม่ชอบด้วยหรอ
ไม่ชอบแหละ เผื่อพี่พีทอยากเก็บ
คนละตัวครึ่ง ดูเก็บตัวสีที่หนูชอบ
ไม่หนูไม่เก็บเลยสักตัวหนูขายทิ้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
หายากนะเนี่ย
เพื่ออะไรอ่ะเท่าไหร่คะ
นะ
เท่าไหร่
จำไม่ได้ เดี๋ยวไปเปิดดูให้
<laughs>
เริ่มไปเนอะ
ได้อะไรก็ได้
กันเอง แล้วดูเป็ดดิ ดูพี่ ดูเป็ด เมื่อวานมันมานั่งบนนี้พี่บีด
ฮะ
เมื่อเช้ามันมานั่งนี้แล้วมันมองไปที่หน้าต่าง
หาเพื่อนหาเพื่อน
ถามว่าไงเหรอจ๊ะ
เมื่อเช้าเล่าวีรกรรมเป็ดให้ทุกคนฟังอย่างที่มันวิ่งไปหน้าบ้าน
ต้องให้พี่จุ๋มเล่า
เดี๋ยวนี้เป็ดอะพอเปิดประตูปุ๊บนะ มันเริ่มชินที่แล้วครับแล้วมันก็วิ่งออกไปหน้าบ้านเลย มันเกือบจะกลายเป็นแมวที่อยู่ในคลองแล้ว
จริงๆแล้วพี่จุ๋มออกไปเอาอะไรนะพี่จุ๋ม
ไปขอไม้ตักเอ้ยไปซักผ้ามา
แล้วเป็ดทำไง มันเล่าตรงนี้เร็วมันทำไง
เป็ดมันวิ่ง มันเห็นพี่วิ่งมาจากกับบ้านคุณพีทใช่ไหมบ้านใหญ่ค่ะ
ไหน เออ
มันก็ดิตุ๊กขึ้นข้างบนชั้นสองกระโดดเข้าบ้านคุณพีทเลย นั่ง
มันกลัวมันกลัวโดนดุ
มันนั่ง <laughs> ไม่รู้มันนั่งอยู่หน้าประตูที่ข้างรถคุณบุ๋มนะคะมันนั่งอย่างนั้นมันหันหน้าเข้าบ้านพอดีแล้วพอมันเห็นวิ่งมันก็ ขึ้นไปอย่างเงี้ยคือวิ่งขึ้นชั้นสองไปเลยแบบไวมาก
น้องหนีออกจากบ้านเหรอคะอุ้ยหันมองหน้าท้องเหรอ น้องหนีออกจากบ้านเหรอ
มองเขาว่าอ้าวเป็ดนั่งอยู่ข้างนอก
แล้วพี่ว่าวัน มาตอนเย็นที่เราคุยกันใช่ไหมที่นั่งไหนอ่ะแล้วทุกคนเห็นใช่ไหม แล้วที่บอกว่าเป็ด เอ๊ะหนูคุยกับพี่
หนูบอกเขาว่าเป็ดมันวิ่งไปข้างนอกมา
หนูคุยกับพี่พีทหรือว่าคุยกับคนในไลฟ์ด้วยวะ
บอกคุณพีทก่อน
โอ้นั่นแหละมันก็ทะยะมันวิ่งออกมาข้างนอกหูออกไปนอกประตูแล้วว่า
เนี่ยพอมันใส่เสื้อมันอารมณ์ไม่ดีอีกแล้ว
มันอารมณ์ดีอยู่ เฮ้ยมันมีนี้นี่
แล้วปวดอีกแล้ว
เอาพี่จุ๋ม พี่เล่นอยู่ไหนอะ
เราจะได้ไปจริงไหมนี่
ไปปิดแอร์เลยเนี่ยปิดแอร์เลยโอ้โหพี่เป็นไรอะ พี่จุ๋มบอกเล่นแมวเหรอถูกปะเนี่ย เฮ้ย
ได้เอาออกไปเลย
นึกว่าไม่ยอมให้หนูซื้อมา นึกว่าทำเหมือนเด็กแบบ ถ้าเห็นก็คือบ่น
อะไรอ่ะ
เขาเล่นตกแมว
แต่เป็ดชอบเล่นกับปลาที่กระดิกหางได้นะครับ เอาไปไหนอ่ะ เอา ลง
นี่ไงไม่ได้กลับมา
เดี๋ยวนะโปรลิฟกับโปรของอะไรเดี๋ยวรอวันทำก่อนนะครับช่วงนี้
เขาแพ็คของเขายังแพ็คกันไม่ไหวตอนนี้
ใช่ ของเล่นยังไม่หมดเลย
ตาปิดแอร์เดี๋ยวเรากินไฟเบอร์กันนึง
เดี๋ยววันนี้ลงไลฟ์แล้วนะแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ไม่มี วันนี้ไม่มีอะไรขายนะครับพรุ่งนี้ก็ไม่น่าจะมี
ใครรอมาก็ลองรอก่อนนะหนูมาอีกมัน400แก้วด้วย โอ๊ยคันจมูก ไป เป๊ แต่อย่าโดดเยอะเล่นแค่ปุกปิดได้ ตกลงพี่แพงเขาทำหมูป่ะพี่พีท
อะไรนะ
เขาทำหมูไหม
จะทำหมู
พี่แพร
น้ำเสีย
ทำเดี๋ยวเอามาให้
นี่ไงมันเล่นกับตัวใหญ่ทำไมมันติดตูดอ่ะ
เขย่าเขย่าอีก
ปิดแอร์ยัง
อันนี้มันจุ่มเหมือนกันใช่ไหมคุณบุ๋ม มันให้มารุดเอาปะเดี๋ยวผมเลือกสีเอง
ไม่ เลือกสี
สีชมพูก็น่ารัก
เฮ้ยหนูเหมือนจะหิวเลยอ่ะบ้าไปแล้ว
สีฟ้าน่ารักอ่ะ
ต้องหลับตา
โต๊ะคุณพีทเริ่มอันนี้แล้ว
อย่ามาพูดอะไรมั่วซั่วนะคะ พูดอะไรมั่วซั่วตัวเหลง เริ่มอะไร
แล้วไงจ๊ะ
มันจะเริ่มอะไรได้มันไม่เริ่มอะไรมันเหมือนเดิมค่ะ พี่พีท มันมีอะไรไม่มีอะไรเหมือนเดิมเอ้ยมีอะไรไม่เหมือนเดิม
ผมทำโต๊ะเลอะเหรอ
ไม่มี จริงนะลูกเนาะ
นี่อันนี้ขึ้นข้างบนเนี่ยค่อยลงมาไปไว้ในหลังตู้นะ
คือพรุ่งนี้ก็จะเล่นโอเคป่ะ คือเราทำมาไม่ดีเนี่ยตอนนี้หนูต้องเขย่าอยู่เนี่ย
อุ้ย
ฮะคุณจุ๋มคุณจุ๋มเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยคุณจุ๋ม
ไหน โอ้มันนี่ไง เสื้อมันเล็กไป โอ้โห ไหน โอ้โห พี่เป็ด ไหนเอาเท้าไป
เสื้อน้องค่ะหนูเพิ่งซื้อขาเป็นอะไรเป็ดเป็นแมวพิการค่ะอ่ะลากให้เขาเห็นหน่อยเวลามันเดินนะพี่จุ๋ม
อย่าไปอย่าไป
ลากหน่อย
เปลี่ยนไปกัน เปลี่ยนไปกัน
ลา กสิ
อย่าพึ่งพึ่งเปลี่ยนอ่ะ เปลี่ยนมา
ไม่เห็น
โอ้คราบ เฮ้ยเขาใส่อันนี้หรือเปล่าเนี่ย
เป็ดเป็นแมอยากรู้ประวัติเป็ดเหรอ เป็ดเป็น
น้ำลายอีเป็ดหรือว่าอะไรคุณบุ๋ม
ฮะ ไหน นี่แหละกลิ่นน้ำลายมัน กลิ่นเหม็นมากกลิ่นน้ำลายเป็ดนี่แหละกลิ่นแบบเวลาน้ำลายไหลอะน้ำลายไหลอะใช่เลย แล้วไม่โดนทุเรศเกิน
<laughs> ไปแล้วนะครับทุกคน ไปอาบน้ำก่อน
กินปะเนี่ย
ไหน
ชาที่หนูอ่ะ
แล้วก็
ไม่เดี๋ยวไปเลยเนี่ย
ใช่ เป็ดคือแมวนะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเป็ดอยู่ไหน
เดี๋ยวเอาไฟเบอร์เทมา
เป็ดคือชื่อแมวครับ
ประวัติเป็ดก็คือเป็นแมวจรที่หนูไปรับมาจากศูนย์สิริกิติ์ค่ะ
จริงๆ
นั่นแหละ แค่นั้นเอง เอาพี่ยืนบังอ่ะพี่ยืนบังพี่ถือกระเป๋าไปเลย คนหล่อไป
คุณหมอตังไปเนี่ย
พี่ เฮ้ย รีบเช้าสิ จะตื่นมากินใหม่ละ วันนี้กินอาหารไม่อิ่มเลย
นี่เอาน้ำเติมอีกปะ
กินไปนิดไม่เอาพอแล้ว
พอไหมอันนั้นพอแล้วเนาะมันหมดแล้วเนาะ
กินนิดเดียวเองวันนี้กินแบบกระจุกกระจิกแบบเล็กๆน้อยๆ อิ่มไม่จริงนะวันนี้ ไม่พอกับ พี่พีง่วงแล้วนี่ <laughs> พี่พี หอบฟางอยู่มาหนูเอากระเป๋าหนูพี่พีเอาขึ้นไปไว้ข้างบนเหรอคะ
ใช่
ใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวน้องหัวหลุดนะ
ไม่รู้
หนูช่วยถือไหม
ไม่อยู่ช่วยเปิดประตู
ฉันเหมือนโดนผู้ปกครองตามขึ้นห้องนอนเลย เข้าใจปะ คือฉันยังไม่ง่วงเลยซ้ำ แต่ฉัน
ก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จค่อยลงมาเล่นไง
เหมือนคนโดนแบบผู้ปกครองตามขึ้นห้องนอนว่าแบบ
ก็เดี๋ยว
ถึงเวลานอนแล้วนอนได้แล้วอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือมันเหนือเมฆเกินแก คือนอกจากฉันจะต้องขึ้นมาคนในไลฟ์ก็ไล่ฉันไปนอนก็ฉันโตแล้วโอเคปะ
ไม่ผมไม่โตผมเป็นเด็กน้อยเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จค่อยลงไปเล่น
คือฉัน จะนอนตอนไหนฉันก็นอนได้ปะ
ไม่4 ทุ่มแล้วบุ๋ม
คือพี่พีชก็ ง่วง ทุกคนก็บอกว่าให้ไปนอน คือยังไม่นอน หา จะบ้าบอ งงมากแก้มบุ๋มปรียาดา งงงงงงง คนดูก็ง่วงอะเหรอ งงสุดๆ เป็ดอยู่ข้างล่างเดี๋ยวพี่จุ๋มพาขึ้นมาค่ะ หนูต้อง ถอดอุปกรณ์ที่นี่ก่อน กล่อมพี่พีทนอนอะไรล่ะ มันดึกแล้ว อย่าให้เห็นไปโผล่ไลฟ์ใครดึกๆนะ คือไปรอมารอบที่3แล้วของเดือนเนี้ย นึกออกปะ คือมารอบที่3ละ หาไปแล้วค่ะ หู glitter อะไรเจ็บตามาก วิ ต้องไปตรวจ เมื่อกี้กินไฟเบอร์ค่ะ โซลิดค่ะ มาคาร่าวันนี้เหรอคะ พี่อุ๋ยมาคาร่า หนูใช้มาคาร่าอะไรวะ ที่เป็นรูปหมาปะ จำไม่ได้ ใช่มันผิดปกติ ดูจะกลัวเจออะไรของปลอม ก็ เป็นที่ไทรอยด์ด้วย ไทรอยด์มันกลับมาสลวน เพราะหนูเป็นไทรอยด์ใช่ปะ กลับมาสลวน ต้องให้หมอตรวจ ใช่กินยาปรับฮอร์โมนเนี่ยเพิ่งกินยาปรับฮอร์โมนเสร็จ
คุณดื่มยาดมยาดมเล่นป้าเนี่ย
ไหนเอามาดม
คงโบน่ะเอาปะ
เอาก็ได้อะจะได้เสร็จ
เดี๋ยวนี้ ตรงสามเรื่องนี้อ่ะ
เป็ดจ๋า ไปกินข้าวอีกแล้วเหรอลูก ฮะ เฟอร์บี้ตัวเล็กหนูสั่งมาค่ะมันเพิ่งมาถึงก็เลยออกมาเล่น โหมันไม่มีของเลยเฟอร์บี้ตัวเล็กอะ ไทรอยด์เป็นพีเรื่องไฮโปไทรอยด์แต่ว่าหายไปแล้ว ไม่หนูทำเน้นหนูบอกว่าหนูทำแบบ ไม่ได้ทำธรรมชาติหรอกหนูวิทยาศาสตร์เท่านั้น นึกออกปะคะ ไม่แรงไม่แรง ฉันไม่แรง เป็นคนทำอะไรไวมั้งมันเลยดูเหมือนแบบแรงปะ
ไอ้คุณบุ๋มมานะ
อืม
อ่ะ
หนูไม่ได้เช็ดแรงนะ
แต่หอมอยู่นะกลิ่นออกมา
แกะเลยพี่จุ๋ม ไทรอยด์เหรอมันแล้วแต่ว่าเป็นแบบไหนแบบอ้วนหรือแบบผอมค่ะ
โอ้ย
มันมีหลายอย่างด้วย แมวที่เก็บ จากวัดที่เราต้องตายไปนานแล้วอยู่ได้ประมาณไม่กี่วันเองก็ตายแล้ว
3 วัน
อืม น้องไม่แข็งแรงสงสาร
พวกแมวยาลุ่มนะถ้าเลี้ยงไม่เป็น
แต่ก็
ก็จะไปง่าย
ขนาดเราเลี้ยงมาจนโตขนาดนั้นยังตายเลยเนาะ
เออใช่อย่างพวกอีเห็นไหมอีดำนะ
เนาะไม่น่าเชื่อ
อืม อ่ะ กินดีอยู่นะ กินดีอยู่นะคะ
พีทออกตามหาแก้มบุ๋มอีกปะเนี่ย ถูกต้องแล้วไงอ่ะ
กลิ่นหอมมาก ก็น่าจะให้ confirm กลิ่นปะ
อ๋อนี่ปรับเย็น